โอเคนะครับก็ ขอโทษนะครับที่อาจจะมีคำที่ไม่สุภาพบ้างนะฮะก็คุยกันในแบบเพื่อนตามภาษาเพื่อนกันครับก็ เพื่อนผมเนี่ยเขาซื้อตัว Luna ไว้นะครับตั้งแต่ตอนที่ มันกลับเข้ามาใน Exchange นะครับแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยนะครับมันก็ตกนะฮะตกลงไปนะครับ ตกลงไป sideway นะฮะ sideway อยู่พักหนึ่งนะครับ มันก็หลายสัปดาห์เลยนะครับ หลายสัปดาห์ไหมไม่แน่ใจนะครับแต่ก็ sideway นานนะครับทีนี้เนี่ย ก็เคยวิเคราะห์ไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับท่านลองไป ดูไม่แน่ใจว่าถ้าท่านที่ถือ Binance เนี่ยอาจจะหมดหวัง <laughs> ท่านที่เข้าไปเทรดกับ Binance เนี่ยท่านจะหมดหวังหรือเปล่านะครับ ท่านอาจจะไม่ได้โชคก้อนใหญ่หรือเปล่า นะเพราะว่า นะฮะก็ดูสินะครับมันลงมาใช่ไหมฮะขึ้นไป นะครับขึ้นนะครับขึ้นไปเสร็จแล้วลงมานะครับ แล้วผมก็ว่ามันมีการไซด์เวย์อยู่ นะฮะแล้ว ใครดูกับผมเนี่ยนะฮะ ใครดูคลิปผมเนี่ยผมบอกเน้นย้ำเสมอช่วง sideway เป็นช่วงเวลาที่มันสำคัญนะครับ ช่วงเวลาที่สำคัญมันต้องจับตาเฝ้าดูเลยว่าเอ้ยมันจะ sideway เพื่อที่จะลงต่อหรือว่ามันจะ sideway เพื่อที่จะขึ้นมันเป็นช่วงที่เจ้ากำลังเก็บของ นะครับแล้วทีนี้เนี่ยผมก็ได้แนะนำว่า ใครที่อยากซื้อเนี่ยก็ซื้อนะครับถือเป็นการลงทุน นะฮะ ก็เข้านะแต่ถ้าเกิดเข้ากับของ Binance นี่ก็คง หมดโอกาส หมดโอกาสเพราะว่ากราฟเนี่ยของเขาเนี่ยกราฟเนี่ยเป็นกราฟเดิมแต่ว่าเขาไปปรับเป็นเวอร์ชั่นใหม่ส่วนใครที่ไป เทรดกับ Binance USDT ครับคู่ USDT เนี่ยมันซื้อขายไม่ได้ นะครับเขาก็คงต้องบล็อกแล้วแหละนะครับเพราะถ้าเกิดสมมุติไปซื้อขาย ได้เนี่ยนะครับ Binance ก็เจ๊งนะครับคือมันขึ้นไปตั้ง7ดอลลาร์ นะครับ ก็มีโอกาสเจ๊งได้นะครับขึ้นไปตั้ง7ดอลลาร์ นะครับ แล้วคิดดูว่าคนที่ซื้อเนี่ยมันไม่ใช่แค่คนสองคนนะครับดูอย่างกรณีตัวอย่างเพื่อนผมเนี่ยนะครับซื้อไป220นะ220บาท ได้มาแสนกว่าเหรียญแล้วก็คูณตัวเลขดูละนะครับก็เป็น22ล้าน นี่เพียงแค่คนเดียวนะฮะแล้วลองคิดดูสิครับว่า Exchange พวกนี้มันรองรับคนทั่วโลกอะ <laughs> ถ้า Binance ไม่ถอดออกนะครับไอ้ Luna USDT เนี่ยนะครับ เจ๊ง เพราะถึงเวลานั้นเนี่ยถ้าไม่ถอดออกจริงเนี่ยก็ต้องมีคนเทขาย ใช่ไหมฮะ ต้องมีคนเทขายอยากทำกำไร ก็ไม่ต้องดูอะไรมากนะครับดูจากพฤติกรรม ของตัวกราฟณปัจจุบัน นะครับ ของตัวราคาณปัจจุบัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวผม เนี่ยอยู่ๆมันก็ดีดขึ้นเลยเดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้ฟังมันมีอะไรที่มันลึกซึ้งมากกว่านั้นด้วยนะครับ ซึ่งผมก็บอกไว้แล้วว่า มันเป็นช่วงเจ้าเข้าอ่ะนะ เนี่ย จริงๆแล้วแกลบกว้างมากเลยอ่ะ เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ เนี่ย ปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวผมปรับเป็นออโต้แป๊บนึง เนี่ยนะครับ นี่ราคาที่มันขึ้นมาสูงสุดเนี่ยก็ขึ้นมา12ดอลลาร์ แล้วท่านก็จะเห็นได้ว่าพอขึ้นมา12ดอลลาร์ได้แล้วเนี่ยนะครับ มันก็มีแรงเทขาย เพราะแน่นอนว่าคนที่ เพิ่งเข้าจากตอนช่วงที่ sideway เนี่ยนะครับก็ต้อง เทขายเพื่อทำกำไร นะฮะ นะครับ ดีจังเลยอะทำไมคนที่โชคดีไม่เป็นเราบ้าง นะเราก็จะเห็นนะครับ นะฮะว่า พฤติกรรมของ เท่าที่ผมเรียนมานะผมจะบอกอะไรให้ฟังก็คือว่า อย่างที่ผมบอกอะว่าไอ้ช่วง sideway มันเป็นช่วงที่เจ้าเก็บของ เจ้าหรือวาฬเนี่ย กำลังไล่ตามเก็บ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  นะครับสุดท้ายแล้วก็มีการดันขึ้นไป นะครับแล้วก็ อีกหนึ่งทฤษฎีมันไม่เชิงเป็นทฤษฎีสักเท่าไหร่มันเป็นพฤติกรรม นะครับจะเรียกว่าทฤษฎีก็ได้ก็ไม่เชิงนะครับมันเป็นพฤติกรรมที่ทำให้เห็นเลยนะครับก็คือการเกิดแกลบ หรือช่องว่างของราคานะครับ อันเนี้ย เราจะเห็นได้ว่าแกลบเนี่ยนะครับมันกว้างประมาณ1ดอลลาร์กว่าๆนะครับเกือบ1ดอลลาร์ซึ่งกว้างพอสมควรกว้างมากพอสมควร นะครับ ใครที่ เข้าตั้งแต่ 0.0 กว่าๆเนี่ยนะฮะแล้วไปถือจนแบบราคาถึง1ดอลลาร์ได้นะแค่นี้ก็รวยมากพอแล้วนะครับ นะฮะ นี่แหละ ไอลักษณะของการเกิดแกลบลักษณะนี้นะครับมันเป็นการที่มันมีแรงซื้อเข้ามามหาศาล นะครับมากจริงๆนะครับจนทำให้ ราคาเนี่ยมันถูก คือมันมหาศาลมากๆจน มันไม่สามารถ คอมพิวเตอร์ไม่สามารถที่จะคำนวณหรืออะไรผมก็จำไม่ได้นะครับแต่ว่ามันมหาศาลมากๆจนกระทั่งมัน ตัวกราฟแท่งเทียนมันไม่มีความต่อเนื่องมันดีด gap ปึ้งนะครับ นะฮะถ้าผมดูไฮเคนอาชิเนี่ยผมจะไม่เห็น gap เลย นะผมจะไม่เห็น gap เลยนะครับผมก็เลยดูเป็น candlestick ดูโอ้โห แล้ว gap เนี้ยนะครับ ก็อย่างที่บอกมันเป็นสัญญาณของขาขึ้น นะครับมันเป็นสัญญาณของขาขึ้นแต่ถ้าณตอนนี้ถ้าท่านจะเข้าก็ไม่แนะนำให้เข้าแล้ว นะครับถ้าท่านจะเข้าก็ไม่แนะนำให้เข้าเพราะว่านะครับ พฤติกรรม อันนี้ก็ <coughs> ลองเฝ้าสังเกตดูแล้วกันนะครับว่าอนาคตต่อไปเนี่ยจะเป็นอย่างที่ผมว่าหรือเปล่า นะฮะแต่พฤติกรรมลักษณะนี้นะครับ เมื่อมันเปิดแก็บกว้างแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับราคาดีดขึ้นไปสูงเนี่ยมันเป็นสัญญาณของขาขึ้นนะฮะแล้วนะครับ ลำดับถัดไปเนี่ยนะครับราคาเนี่ยมันจะต้อง ถีบตัวลงมาผมไม่รู้ว่ามันจะสวิงตัวลงมาในลักษณะไหนอย่างไรจะดิ่งลงมาเลยหรือมีการสวิง นะครับ เนี่ยสวิงแล้วมาเก็บของอยู่ราวๆแถวๆเนี้ย ราวๆประมาณ 0. กว่าถึง1ดอลลาร์นะครับ หรืออาจจะเข้าสู่โซน sideway เอ้ยโทษทีโซนฟิโบนัชชีที่ 2.4 ถึง 4.5 ดอลลาร์ นะครับแล้วจึงขึ้น นะครับ ก็เป็นได้ อันนี้คือกลับเข้ามาใน โซนที่มันเกิด gap จะต้องมีการเก็บของในช่วง gap แน่นอนนะครับนะหรืออาจจะวิ่งไปต่ำกว่านี้หน่อย ได้นะครับแล้วค่อยดีดขึ้น นะครับ นี่เป็นสัญญาณเราเรียกว่าสัญญาณเจ้าเข้านะครับ ตอนที่ผมเรียนมานะ สัญญาณเจ้าเข้าเพราะว่าทฤษฎีที่ผมเรียนเนี่ยเป็นไม่ใช่ทฤษฎีของ จะว่าเป็นของต่างประเทศไหมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าพอดีว่า เผอิญผมก็ศึกษาแล้วก็ติดตามท่านนักลงทุนท่านหนึ่งนะครับซึ่ง ท่านเนี่ยก็ได้แต่งหนังสือขึ้นมาแล้วก็ มี เหมือนเป็นลักษณะพฤติกรรมจับอะไรบางอย่างนะครับว่าเฮ้ยตรงนี้มันคือสัญญาณในการที่เจ้าเข้า ครับ เนี่ยฮะ นะพอเจ้าเข้ามาเสร็จนะครับราคาดีดขึ้นไปนะครับเจ้าออกแล้วนะแล้วก็ปล่อยให้มันร่วง นะครับ แล้วก็กลับมาเก็บของอีกทีนึงค่อยดันต่อ นะจะเป็นลักษณะ นะครับผม หรือนะครับหรือนะฮะอาจจะลงมานะครับ มาวนเวียนนะครับอยู่แถวๆโซนฟิโบแล้วก็ ขึ้น นะครับ จริงๆอ่ะถ้า ท่านที่ไม่ได้ถือกับ Binance เนี่ย ไปถือ หรือไปถือเป็นอะไรนะฮะ เป็น Luna BUSD เนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ มันก็โดนถอดไป ในกระดาน Binance เนี่ยอยู่ๆคือผมก็ไม่ทราบเรื่องหรอกแต่อยู่ๆเนี่ยผมก็ไม่เห็นกราฟ Binance ไอ้กราฟของ Luna ที่เป็น BUSD ใน TradingView นะครับพอไปดูในตัว Exchange ก็ไม่มีนะครับมันโดนถอดไป นะครับ เราก็เพิ่งจะกลับมาวันนี้นะครับตอนช่วงประมาณบ่ายสาม นะครับตอนนี้ที่ผมอัดคลิปเนี่ยเป็น4โมงบ่าย4โมง5 40นะครับ เนี่ยนะฮะ ก็ประมาณนี้ก็ถ้าเกิดใครที่ไปถืออยู่ใน Exchange อื่น นะครับมันก็เป็นกราฟตัวเดิมนั่นแหละนะครับ มันจะเวอร์ชันไหนก็แล้วแต่มันก็เป็นกราฟตัวเดิม นะครับ คนที่ถือ Luna ไว้กับ Exchange อื่นเนี่ยก็ คงจะรวยน่าดูนะครับ คงจะรวยน่าดู <laughs> นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็น เรื่องเป็นราวที่เอามาอัปเดตให้ฟังนะครับ อันนี้ของ Exchange Bitfinex ยังเคลื่อนไหวไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่แน่ใจว่า เขาจะช้าไปกว่าเพื่อนหรือเปล่า กราฟของวันที่1 15 นาฬิกาแสดงว่าเวลาของเขามันช้ากว่านะครับ ไม่แน่ใจ นะครับ อันนี้ของตัวHuobi อันนี้ของตัว Binance ที่เป็น BUSD นะครับ จะเห็นได้ว่ามันตีแกลบเยอะมากครับอันนี้มันเพิ่งจะเข้า มาช่วงบ่ายสาม นะครับ อ่ะนะครับผม ก็ เล่าสู่กันฟังนะครับอัปเดตนะฮะใครที่ ถือไว้กับ Exchange อื่นนะครับ โห รวยเป็นอภิมหาเศรษฐีแล้ว <laughs> ก็แสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับสำหรับผู้ที่ ถือไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ ตามคำแนะนำของผมนะ ครับแต่ผม แค่ไม่มีปัญญาเข้าแค่นั้นเอง <laughs> โอเคนะครับก็หวังว่าจะ ได้ความรู้และสาระนะครับในเรื่องทางเทคนิคในเรื่องข่าวที่ผมคุยกับเพื่อนในเรื่องของอะไรหลายๆอย่าง นะครับที่มาเล่าสู่กันฟังครับก็ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ